เพื่อให้พี่น้องสาธุชนเราได้นำไปกราบสักการะบูชาก็ขออนุโมทนานะครับ ดอกไม้นั้น ในความหมายใช้บูชาพระสงฆ์ พระสงฆ์ ก็คือ ลูกหลานชาวบ้าน ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เมื่อมีคุณสมบัติครบที่จะบวชได้ ไปขอบวช แล้วก็เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา กุลบุตรเหล่านั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากต่างฐานะต่างสกุล บางท่านก็เป็นผู้ราชมากดี บางท่านก็เป็นตาสีตาสาชาวไร่ชาวนากรรมกรยากจน แม้แต่คนที่ต้องโทษพ้นจาก เครื่องจองจำพันธนาการมาแล้วเนี่ย มีศรัทธามาขอบวชก็ได้บวชในพระพุทธศาสนา คนเหล่านั้นมาต่างถิ่นต่างที่ต่างสกุลต่างฐานะ เปรียบแล้วก็เหมือนกับดอกไม้ ที่เรานำมาบูชา พระ เราได้รับธูปสามดอกได้รับเทียนสองเล่ม และก็ได้รับดอกไม้หนึ่งกำ ในดอกไม้หนึ่งกำนั้นน่ะ อาจจะมีดอกบัวบ้างดอกกุหลาบบ้างดอกกล้วยไม้บ้าง ดอกดาวเรืองดอกอะไรก็แล้วแต่นะครับหลายหลายอย่างรวมกัน ซึ่งก็เปรียบเหมือนกับดอกไม้นั่นเองเป็นเครื่องที่ใช้แทน ความหมายของการบูชาเพราะฉะนั้นเมื่อมาวัดแล้ว เรามีศรัทธามีความตั้งใจที่จะมากราบพระรัตนตรัย มากราบบูชาคุณพระพุทธเจ้า มาบูชาพระธรรม แล้วก็มากราบพระสงฆ์